สวัสดีครับ อยู่กับ โชคชัยนะครับ กับช่วงนี้ รื้อแหลก นี้เราจะมารื้อไอ้ หม้อลมเบรกกัน มารื้อดูว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้ววิธีการแกะมันแกะยังไง แต่ว่าคร่าวๆอย่างเงี้ย มันจะมีรอยที่เขาล็อกเป็นแบบ จิกล็อกเอาไว้เนี่ย ปิดเนี่ยวิธีการออกคือเราต่อไอ้ตัวนี้แหละ ออกแล้วก็เปิดฝาออกเลย แต่ดูก่อนมันจะง่ายอย่างที่เราพูดหรือเปล่า มันจะง่ายจริงหรือเปล่าลองแกะดูนะ โอเค ได้
มันจะเอากาวทาแล้วติดให้มันเป็นแผ่นเดียวกัน
ต้องกาวดีๆนะ
อะไรนะพี่
ต้องกาวดีๆนะ
ต้นกาวตัวเนี้ยมันเป็นกาวที่มันติดรองเท้าได้ด้วย
อ๋อกาวตาหมานะ
เนี่ยกาวยาง
ทำถ่ายคลิปใหม่อยู่
อะไรนะอ๋อ
<laughs> ถ่ายคลิปใหม่ กดไม่ลง
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหม ตอนนี้ไปวิ่งออกกำลังกายดูสิ
เปล่าเลยไม่ไปเลย
นะ
ไอ้สวนสาธารณะมันปิด
นี่ไงตรง
อ๋อไปร้านนี่เลยนะ
ร้านตรงเขาทำอะไรตรงเนี้ย
ไม่ได้ไปหรอก
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหมนะ
ลองดู
ที่มีเป็นเบอร์เล็กไหม
เรื่องอะไร
เบอร์เล็กที่สุดอะฉันเอาเบอร์ฉันหรอก มันเบอร์6
เบอร์ 10นะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ป่ะเท่าตัวขันนี่หรือเปล่า
เนี่ยจะขันตัวเนี้ยบอก
นี่เรา ทลาย เราใช้ตัวเนี้ย ไอ้ ไขควงแบนเนี่ย ตีรอบๆมันจะมีจิกล็อก มันจะมีจิกล็อกข้างๆเนี้ย เราก็เอา เนี่ยไขควงเนี่ยกับค้อนเนี่ย ไล่ตีรอบในเลยตีออกส่งส่ง ส่ง ส่งไปด้านนี้เปิดนอก อันนี้ เนี่ยเปิดพักนึงละ มันจะออกมาไหน โอเคมาละ เปิดมาละ นี่ เน่ามากอันนี้ลูกเก่านะใช้ไม่ได้แล้ว เรามาพาให้กับท่านผู้ชมได้ดูกัน ว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นหม้อเนี่ย นี่อ๋อนี่ไง ที่มันใช้ไม่ได้เพราะงี้ไงเนี่ย ยางข้างหนึ่งมันเสียไปแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้ ปกติ ตัวเนี้ย มันต้องดันไปได้แต่ตัวเนี้ยมันติดเพราะมันไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ตัวเนี้ยแกนเนี้ยมันน่าจะดันออกไปได้ แต่ มันไม่ได้ ดูข้างในก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่สนิม ในหม้อลมเบรกเนี่ยมันจะมีตัวลูกยางด้านข้างตัวนี้ คอย ไม่ให้คอยเนี่ยคอยดัน เข้าไป แล้วก็ โดยหลักการ ที่หม้อลมเบรกเนี่ย ใช้คือใช้ สูญญากาศจาก ไอ้ ฝาครอบวาล์วห้องเครื่องอะ ห้องฝาครอบวาล์วเนี่ยหรือไม่ก็ <coughs> โดยมากก็จะมาจาก ฝาครอบวาล์วนะสุญญากาศนะเขาจะมีท่อต่อตรงนี้เข้ามา เวลาเรากดเบรกกดอะไรเนี่ย มันจะช่วยผ่อนแรงเราไม่ต้องกดเยอะ อันนี้คือเนี่ย ปั๊มเบรกแต่ว่าอันนี้คนละรุ่นกันนะใส่ด้วยกันไม่ได้เอามาดูเฉยว่าส่วนประกอบเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเคครับ จบ คลิป ให้ความรู้ อีกหนึ่งอัน แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไร ติดตามกันต่อแล้วกันนะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ